ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนถ่ายเรื่องของนะครับน้ำหล่อเย็นนะครับ หรือว่าน้ำ coolant ของ ฟอร์ดเรนเจอร์ คันนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำนะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายช่วยเรื่องของการลดอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นหัวใจสำคัญของความร้อนนะครับ เรื่องของหม้อน้ำนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นของ Ford แท้เลยนะครับผมนะครับ เราใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากทำการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ สวัสดีครับร้าน denmodefy rayong ครับวันนี้ลูกค้านำรถ Ford นะครับ Ranger เอ็กซ์ แอล ที มาทำการนะครับเปลี่ยนน้ำ coolant นะครับ ก็ลูกค้ามีของมาให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตามจำนวนเลยนะครับตัวนี้ก็จะช่วย ซับในเรื่องของความร้อนที่เกิดจาก ที่อยู่ในหม้อน้ำนะครับ นะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับให้ครบตามจำนวนลิตรนะครับ เพื่ออยู่การใช้งานของหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ความร้อนของเครื่องนะครับ เดี๋ยวก็มาดูในการการเปลี่ยนถ่ายกันครับ เพิ่มเติมครับลูกค้าก็ทำการนะครับเปลี่ยนไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วยนะครับ โอเค ก็ฝั่งนี้นะครับที่ขาดหายไปนะครับ อืมเป็นน้ำ coolant นะครับ ก็เป็นน้ำของฟอร์ดแท้นะครับ โอ้
ลงไปแช่ไง
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฟอร์ดรุ่นนี้มันลาสั่งฝาหน้าโคมมามันชอบไม่ตรงเลย
น้ำ คือ
กูก็เลยบอกพี่ว่าจะกระจกบอกพี่สั่งมาเลยก็ได้ สบายใจกว่า เราทำดีไลท์ครับ
มันมันเองดีวะ
ถามดีๆมองอะไร
ป้อง เฮ้ยมันเหลือว่ะ
ก็เติมจนกว่าจะนะครับ
เดี๋ยวดีกว่าจะลงอ่ะ เครื่องแม่งร้อนไปแล้ว
ทำไม่แน่ นะครับ
ลองเปลี่ยนเลย
ของเราไม่มีขาย
มีแผงกันเงี้ย แต่ตรงน้ำ
ก็ทำการปิดอากาศนะครับภายนอกภายในนะครับ ครับก็นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการเปลี่ยนในเรื่องของนะครับไฟตัดหมอกนะครับ จาก ตอนนี้นะครับเป็นหลอดไฟธรรมดานะครับ โอเคนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เป็นแสงไฟสีส้มนะครับ ทำการปิดช่องแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม การเติมสารเสริมนะครับหรือว่าการล้างหัวฉีดนะครับ โอเคนะครับก็ เพื่อในการของการถนอมโอลิงนะครับก็สามารถเผาไหม้ได้เติมเข้าไปในถังแบบนี้ครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เติมเข้าไปนะครับก็ตัดเครื่องนะครับ
ไปยังไง